สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็จะพาทุกคนไปดูในส่วนของอ่า ระบบนะครับ เพิ่มพลังอีกระบบหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ปลดล็อกตอนตัวละคร อ่าเวลร้อยยี่สิบนะฮะ ตัวนี้ครับจะเห็นว่าอุปกรณ์พิเศษครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ ติดตามได้ในคลิปนี้เลย ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันอ่ะระบบนี้เนี่ยมันจะคือลูกบอลพลังงานแหละนะฮะซึ่งลูกบอลพลังงานเนี่ยมันก็จะมี แยกตามตัวละครเนาะตรงนี้นะครับ ตัวละครใครตัวละครมันนะครับ มันจะมีเงาหรือรูปลักษณ์ในส่วนของลูกบอลพลังงานที่แตกต่างกันไปนะฮะเนี่ยถ้าเลเวลไม่ถึงมันก็จะไม่มีเด้งขึ้นมาให้นะครับอ่ะโอเค ก็อันดับแรกนะครับ ก็ ไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ มันจะเป็นลูกแก้วอัปเกรดนะครับ มันจะมีตีเลเวลกับอัพดาวสองอย่าง ก็กดไปตรงนี้เลย มันจะมาโผล่ที่กิจกรรมกล่องสมบัติพิเศษมันให้เราทำการเอาดอกกุญแจนะครับ ไปทำการสุ่มนะฮะซึ่ง ตรงนี้ครับดอกกุญแจเราจะซื้อได้สามอันต่อวันเนาะแบบไม่เสียเพชรเลยนะครับ ถ้าเกิดอันถัดไปก็จะเสียร้อยหนึ่งผมก็ซื้อไปสามอัน มันก็จะให้เรา สุ่มกล่องนะครับ โดยกล่องของมันเนี่ยจะมีระดับอยู่ห้าระดับนะฮะก็จะมีเรียงจากซ้ายไปขวาเนาะ ก็ซ้ายก็คือกากสุดขวาคือเป็น ยู อาร์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล่องที่ดีนะครับ โดยเงื่อนไขของมันน่ะต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวเราอ่านกันดูตรงนี้นะครับมันจะเขียนบอกกันเลยว่าเวลา เราลุ้นเปิดกุญแจเนี่ยครับ มันจะบอกแล้วว่ากล่องจะมีห้าระดับเนาะ มันก็จะมีทั้งแบบสำเร็จและล้มเหลวถูกไหมครับ ถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยเราจะได้ลูกแก้วบอลมา ลูกบอลแล้วกัน ลูกบอลพลังงานมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราทำผ่านเนี่ยก็ได้ลูกบอลพลังงาน เอส อาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นระดับ N นะ แต่ถ้าล้มเหลวเนี่ยเราจะได้น้ำยาอัพพลังมาแทน นะครับ ก็จะมีคือง่ายๆเลย ถ้ากดได้นะครับสำเร็จก็ได้ลูกบอลพลังงาน ถ้ากดไม่ผ่านก็ได้เป็นน้ำยาเพิ่มพลังเฉยๆนะครับ อย่างระดับ R ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีทั้งระดับ เอส อาร์ นะครับ บอลระดับ เอส อาร์ ก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ก็แตกต่างกันไปนะครับ มันได้ทั้ง เอส อาร์ กับ เอส อาร์ แหละนะครับ เปอร์เซ็นต์มันจะแตกต่างเฉยๆถ้า เอส อาร์ จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะ ถ้า เอส อาร์ มันจะได้เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ส่วนถ้าไม่สำเร็จเลยนะครับ แบบ fail อ่ะ ก็จะมีน้ำยาปลอบใจนะครับ หรืออาจจะได้ ตัวบอลพลังงานที่ต่ำกว่า rank ลงมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ดวงเนี่ยอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ แล้วก็ดอกกุญแจถ้ามีเยอะก็จัดไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูหน่อยนิดนึงว่านะครับ มันจะได้ประมาณไหนเนาะ ก็แค่กดใช้อะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่านะครับเราอยากจะเติมเนาะกุญแจก็เติมได้นะครับแล้วแต่สายเติมแต่เมื่อกี้วิธีสายฟรีก็คือไปรับฟรีได้วันละสามอันมากดเลยครับนี่จะได้สัญลักษณ์มาหนึ่งอัน เป็นลูกบอลพลังงานนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากดเข้าไปที่ลูกบอลเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเป็นของไอ้คนนี้ ผมจำชื่อไม่ได้นะ มันจะมีรูปภาพบอกเลย แล้วก็มีความสามารถของมันบอกด้วยนะครับ อันนี้คือขั้นศูนย์นะ อ่าเราก็อัพเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ได้นะครับ เหมือนอัพดาวเลยนะฮะ ก็คือเอาลูกบอลพลังงานซ้ำๆเนี่ยมาทำการอัพดาวเนี่ยนี่ก็คืออีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ อ่า นี่คืออีกตัวหนึ่ง นะครับ ดูจากรูปภาพก็รู้เป็นของใคร เนี่ยอันนี้คือถ้าเกิดเราทำไม่สำเร็จมันจะได้เป็นพลังงานมาเห็นปะ ถ้าเกิดเราทำสำเร็จไปเรื่อยมันก็จะเด้งหนึ่งสองสามสี่ห้าไปโผล่กล่องแดงอ่ะมาแล้วไงละกล่องสามอ่าล่วงไปอยู่กล่องหนึ่งกล่องสอง หล่นไปกล่องหนึ่งกล่องสองเด้งกล่องสามหล่นไปกล่องหนึ่ง <laughs> สอง สาม เฮ้ยสี่แล้ว อีกทีหนึ่งกล่องห้าเอ้ยมาครับนี่เราได้ของดีแน่นอนนะครับ มาลองดู อ่า อุ้ยได้เอ้ยได้ของตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไม่เคยเล่นนะเนี่ย อ่าแล้วก็กดรับของมาทั้งหมดอ่ะพอรับเสร็จปุ๊บนะฮะก็เอาไปทำการอัปเกรดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ยากแล้วนะครับ นี่ อันนี้เราสามารถที่จะมากดขอพรได้นะครับ ก็คือสามารถเลือกผลึกลูกบอลพลังงานที่เราต้องการได้ อ่ามันก็จะมีโอกาสออกตัวเนี้ย เราก็กดต่อไปเรื่อยๆกุญแจ กุญแจหมดก็ใช้เพชรครับ แค่นี้เอง มันรับฟรีทุกวันอยู่แล้วนะฮะ ฟรีๆเลยสามอันนะครับ รับไป ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เอาไปอัพตัวละครได้นะฮะ ก็เป็นลูกบอลพลังงานเนาะ ผมเรียกลูกบอลพลังงานแล้วกัน โคตรเจ๋งอะ่ะ นี่ ถ้าได้ซ้ำๆมาไม่ต้องซีเรียสนะครับ อัพดาวได้เลยนะครับ แค่นี้เอง อัพดาวมันจะได้ความเก่งด้วย ผมพาไปดู กดไปเลย อ่า กดไปเรื่อยครับ กดไปเลย กดรัวๆ จะกด auto auto ก็ได้นะครับ นี่ได้ของมาแล้ว อ่า ไปอัปเกรดบ้างดีกว่านะครับ อ่า พอได้ของมาระดับหนึ่ง สมมุติเราได้มาเยอะแล้ว เราก็กลับไปที่หน้าต่างตัวละครอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำการเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ สามารถใช้ได้แล้วเห็นปะถ้าเป็นของตัวนี้นะครับ นี่ก็ต้องเดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อน อ่ะ นี่ใช้ได้แล้ว อัพเลเวลก่อนเลยนะครับ อันซ้ายด้วยจะเป็นอัพเลเวลเนาะ เราก็อัพไป เนี่ยเลเวลสองได้เท่าไหร่ เลเวลสามได้เท่าไหร่ เลเวลสี่ได้เท่าไหร่ เลเวลห้าได้เท่าไหร่ ก็กดอัพได้เลย โดยใช้น้ำยาเพิ่มพลังงานได้ที่เราได้จากการสุ่มแบบ fail อะแบบไม่สำเร็จอะมันจะได้เป็นพลังงานมาปลอบใจ เราก็อัปเกรดเพื่อเพิ่มเลเวลไปได้นะครับ ตรงนี้ ด้านซ้ายมือนะจะเป็นเลเวลนะ ดูดิ ได้พลังเยอะนะ เปิดใช้งานครั้งแรกจะได้พลังเยอะมากเลย นี่อันนี้คือถ้าเกิดเราได้ซ้ำนะครับ ถ้าเราได้ลูกบอลพลังงานซ้ำเอามาอัพดาวได้ครับ ก็ทุกๆการอัพดาวเนี่ยก็จะมีการเพิ่มมา ก็สูงสุดได้ถึงขั้นที่ห้าก็คือห้าดาว นะครับ ก็จะมีเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ก็จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้จะเป็นลูกบอลพลังงานระดับ เอส อาร์ นะ อ่า ถ้า แรหน่อยก็เป็น เอส อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ นะครับ ก็จะมีระดับแตกต่างกันไปนะครับ ยิ่งระดับสูงๆนะครับ ความสามารถนะครับ ความเก่งของมันก็จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ เนี่ยเราก็ไล่กดเอา ส่วนใหญ่ผมไม่ได้เป็น เอส อาร์ เอส อาร์ มาเนี่ย เอาไปดูก่อนครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรไอ้ของพวกนี้ เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ เกมมาเล่นได้ทุกวันนะฮะ เนี่ยเราอัปเกรดไป แค่นี้เอง เนี่ยจบแล้ว ไอ้พลังงานหมดใช่ไหม พลังงานหมดก็ไปฟาร์มต่อได้ ก็ไปฟาร์มจากกิจกรรมเมื่อกี้แหละ ก็ไปก็กดทำการสุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ โอเคไหม ตรงนี้ไม่ยากนะครับ เห็นว่าตรงนี้ผมบอก นะครับ ก็แค่ทำให้มัน คือผมจะบอกว่ามันอยู่ที่ดวงด้วยนะ เออ มัน มันคือดวงเลยแหละนะครับ เออ ตรงนี้นะ อ่ะ ก็มากดกุญแจกันต่อนะครับ กดไปนี่ เอส อาร์ มาละ อืม โอเค กดไปเรื่อยๆครับ จัดไป เฮ้ย ออก ยู อาร์ โคตรยากเลย ยู อาร์ จะเป็นสีแดงนะครับ แต่แค่ เอส อาร์ ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ไปก่อน นี่คือกดไปหมดแล้วนะ <laughs> ยังไม่มา มา โอ้โห ก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับ โอ้ ก็ได้ลุ้นกันไปนะครับ ถ้าได้กล่องแดงก็จบเลย อ้าว มา ก็อัปเกรดตัวละครกันบ้างครับ จัดไป คือบางตัวมันก็เลื่อนขั้นได้นะ ก็อยู่ที่ว่าเราได้ซ้ำมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าไอ้คำว่าซ้ำของมันดูดิ ต้องใช้ถึงสิบอันเลยนะ ไอ้ผมจะจูโซนะ จูโซซูซุยะนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนขั้นไป ในส่วนของ เอ้า ค้างเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นะ มาละ เน็ตมันช้าครับ โอเค เนี่ย อัปเกรดมาก็เป็นพวกเพิ่มนะครับ คุณสมบัติมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ย เราก็ไล่อัพไปนะครับ ก็แนะนำนะครับ ไอ้ตรงอัพก็อัพตัวละครที่เราใช้งานนะฮะ ตรงนี้ นี่รับของก่อน อู้ ได้ตัวอัพมาตั้งพันกว่า ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เนี่ยก็ไล่เล่นไปเรื่อยๆ จริงๆมันก็ไม่ได้เล่นยาก แต่แค่ให้เวลากลับมานิดนึงเกมนี้นะครับ มันใช้เวลานั่งเล่นทั้งวันได้เลยนะ เพราะว่ามันมีอะไรให้เล่นเยอะมากนะครับ เล่นทั้งวันยังแทบไม่หมดเลยแบบเยอะไปหมดนะฮะ <laughs> ของให้เล่นเยอะแยะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะจบตัดเร็วก็คือจะให้เอาพลังกายไปกวาดล้างหาของ แล้วก็มาอัปเกรด แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาผมบอกเลยให้เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบเลยนะครับ อ่า ไปอีกหนึ่ง ได้อีกหนึ่งเว้ย อ่า โอเค ขั้นสองเลยนะเว้ย นี่ลากไปนะครับตรงนี้ อ่า โอเคไหมตรงนี้เนาะ อ่ะก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำวนกันได้ของมาก็อัพวนไป นะครับอ่ะก็ตรงนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์พิเศษนะที่เป็นลูกบอลนะฮะ ก็เอามาอัปเกรดตัวละครได้นะครับตรงนี้อ่ะโอเคลูกบอลพลังงานนะก่อนจะจากกันนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับ